ผมจะพาไปพบกับคนไทยคนหนึ่งผู้ชื่นชอบสะสมรถ Rikuo หรือเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียเลยก็ว่าได้ เขาคือเจสซี่จุ้ย ได้ข่าวบางคันที่ไปได้ที่ญี่ปุ่นด้วย
ก็ตั้งใจไปไปหาเพื่อนแล้วก็เป็นความโชคดีของเราด้วย ช่วงที่มีผมมีมีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่นนี่พี่
อ่าอ่า
เราเองก็อยากจะไปสอบถามว่ามันมีโมเดลเนี้ยในญี่ปุ่นเนี่ยยังมีไหมมีแค่คันเดียวในโลก ครั้งหน้าต่อไปผมบอกกับตัวเองเลยว่าอย่างน้อยผมจะไปขอถ่ายรูป แล้วก็ผมถือหนังสือเล่มนี้ไปจากเมืองไทยเขาก็บอกว่าเนี่ยคนในรูปเนี่ยคือเขาเอง ผมอ่ะโชคดีมาก บุคคลท่านเนี่ยเป็นคนที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ระดับต้นๆในญี่ปุ่นที่ที่ว่าคนคนในญี่ปุ่นต้องรู้จัก
แบบต้นๆอือฮึ สวัสดีครับ พบกับ Channel Mim Journey อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมากับวิวใหม่ก็คือเป็นวิวห้องทำงานนะครับ ซึ่งมีสปอนเซอร์สนับสนุนการทำช่องโดย Point Harley Davidson of ขอนแก่นนะครับ วันนี้มี special พิเศษ ผมจะพามารู้จักกับรถ Harley Davidson ที่ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Harley มันคืออะไรวะ อยากรู้ก็เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟัง อย่างที่ทราบกันดีว่าปัจจุบัน Harley Davidson ได้มาตั้งโรงประกอบรถนะครับอยู่ที่ประเทศไทยก็หลายปีแล้วเพื่อเป็นการส่งออกนะครับขายในโซนเอเชีย จริงๆแล้ว Harley ไม่ได้ตั้งโรงงานนอกอเมริกาที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับแล้วก็ไทยก็ไม่ใช่ที่แรกด้วย ยังมีโรงงานประกอบรถฮาร์เลย์นอกสหรัฐอเมริกาอยู่ในประวัติศาสตร์ของฮาร์เลย์อยู่อีกหลายประเทศเช่นบราซิล อินเดียนะครับแต่มีอยู่ประเทศหนึ่งที่ไม่ได้ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ของ Harley-Davidson และเป็นโรงงานแรกด้วยที่ตั้งต่างประเทศนั่นคือประเทศญี่ปุ่น แต่ก่อนจะมาเล่าว่าเพราะอะไรโรงงานฮาร์เลย์ที่ประกอบที่ญี่ปุ่นไม่ถูกบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ก็ต้องเท้าความก่อนนะครับนับตั้งแต่ฮาร์เลย์เนี่ยได้ก่อตั้งโรงงานนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยที่ผลิตรถออกมาขายเนี่ยไม่ได้เพียงขายแต่ในประเทศเท่านั้นฮาร์เลย์ยังได้ส่งออกขายในต่างประเทศด้วยขายในโซนยุโรปเป็นหลักโดยเฉพาะประเทศอังกฤษซึ่งเป็นลูกค้าใหญ่ ต่อมาในช่วงต้นศตวรรษก็คือประมาณปีที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด อังกฤษได้ตั้งกำแพงภาษีรถนำเข้านะครับ แล้วก็พุ่งเป้ามาที่ฮาร์เลย์เลยแหละ เนื่องจากว่าอังกฤษเขามองว่าฮาร์เลย์เนี่ยขายดี แล้วก็จะเป็นอันตรายต่ออุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่ผลิตในประเทศ ซึ่งตอนนั้นอังกฤษก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน ก็เลยส่งผลให้ฮาร์เลย์งานเข้าเต็มๆ ด้วยเศรษฐกิจโลกณขณะนั้นก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วทำให้ฮาร์เลย์เนี่ยเกือบล้มละลายกันเลยทีเดียว ก็เลยต้องดิ้นรนหาทางออก ก็เลยมองมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาด้านอุตสาหกรรม แล้วก็พัฒนาทางการทหารนะครับจึงได้มาก่อตั้งบริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นโดยใช้ชื่อว่าเดบิโตสันฮาร์เลย์มอเตอร์ไซเคิลก็คือสมัยนั้นก็คือตั้งญี่ปุ่นก็อ่านแบบญี่ปุ่นก็คือเดบิโตสันนั่นก็คือเดวิสันนั่นแหละนะครับโดยฮาร์เลย์ได้ส่งบุคลากรจากบริษัทแม่ที่อเมริกานะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วก็มาสอนมาจ้างงานเพื่อผลิตฮาร์เลย์นะครับโดยเอาบริษัทลูกเนี่ยซื้อพิมพ์เขียวจากบริษัทแม่ที่อเมริกาซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นซื้อพิมพ์เขียวจริงๆแล้วคือบริษัทลูกของฮาร์เลย์นะครับจากอเมริกามาตั้งที่ญี่ปุ่นนี่แหละซื้อพิมพ์เขียวบริษัทแม่เพื่อผลิตขายก็ผลิตขายมาเรื่อยๆโดยเน้นขายให้กับกองทัพญี่ปุ่นและต่อมาก็เปลี่ยนชื่อบริษัทจากเดิมเป็นซังเกียวคอมพานีนะครับซึ่งเป็นบริษัทของญี่ปุ่นร่วมหุ้นการผลิตรถก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนในเวลาต่อมากองทัพญี่ปุ่นก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับปัญหาความขัดแย้งในโลกซึ่งแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายอักษะที่ญี่ปุ่นเข้าร่วมและฝ่ายสัมพันธมิตรของอเมริกาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับฝ่ายอักษะทางกองทัพของญี่ปุ่นก็เลยแนะนำให้พนักงานของฮาร์เลย์ที่เป็นคนอเมริกันเนี่ยกลับประเทศก็คือแถวบ้านกูเรียกว่าไล่กลับประเทศนั่นแหละหลังจากนั้นก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองแต่ว่าโรงงานผลิตก็ยังดำเนินการผลิตรถขายต่อไปในชื่อ Rikuo มาจากคำว่าริคุหรือโลคุกับคำว่าโอริคุหรือโลคุแปลว่าทวีปโอหรือโอแปลว่าราชาหรือจักรพรรดิรวมกันเนี่ย Rikuo เนี่ยเลยเป็นความหมายว่าราชาของท้องทวีปวันนี้ผมไม่เพียงมาเล่าประวัติของ Rikuo ให้ฟังนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนไทยคนหนึ่งผู้ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลและสะสมรถ Rikuo หรือเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียเลยก็ว่าได้เขาคือเจสซี่จุ้ยผู้ที่คร่ำหวอดในวงการรถวินเทจ สวัสดีครับวันนี้ผมพาครับพบกับนี่เลยพี่จุ้ยที่บอกไว้ผู้สะสม Rikuo ครับนี่คือเจสซี่จุ้ยสวัสดีครับพี่จุ้ยครับก่อนจะมาเรื่อง
ครับ สวัสดีครับพี่มิมสวัสดีครับพี่
Rikuo เอาชีวิตส่วนตัวก่อนปัจจุบันพี่จุ้ยทำเกี่ยวกับอะไร
ครับพี่ ก็ค้าขายทำอาชีพเชียงกงครับพี่
ค้าขาย ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นมอไซค์ด้วย
ใช่ครับพี่มอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วเป็นพื้นฐานมาจากความรักชอบนมนานแล้ว
ที่ฮาร์เลย์ก่อนไหม
ใช่ครับพี่ฮะสตาร์ทที่ฮาร์เลย์ครับ
ฮาร์เลย์ใช่ไหมขี่ฮาร์เลย์มาแล้วก็อยู่กับคอมมานเดอร์ด้วย
ครับ
ไปไงมาไงมาเล่น Rikuo เนี่ย
อาจจะเริ่มต้นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วมันก็พัฒนามาต่อจากการเดินทางเนี่ยที่ตัดใจเริ่มมาสะสมเนี่ยก็น่าจะบอกว่ามีโอกาสได้ครอบครอง
เริ่มจากคันหนึ่งก่อนแล้วปัจจุบันมีกี่คัน
หกเจ็ดคันครับพี่
วันนี้ที่มาถ่ายกันนะอันนี้คือร้านที่ของพี่จุ้ยที่ตลาดรถไฟทำไว้จะเป็นร้านเหล้าแต่ว่ากินเอง <laughs> แต่ที่แน่ที่นี่วันนี้คือจอดอยู่ที่นี่สามคัน
ครับฮะครับ
แต่มีอยู่ประมาณหกเจ็ดคัน
ครับฮะมันก็จะต่างโมเดลกันไปพี่
ต่างโมเดลกันไปแล้วที่มาของ
ฮะ
Rikuo มายังไงบอกบอกว่ามันเป็นฮาร์เลย์ที่ผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ตัวผมเองต้องบอกพี่มิมตรงๆว่าชีวิตประจำวันเราก็อยู่กับงานสมัยนั้นเนี่ยพี่มันมันไม่ได้ worldwide
อืม
เรื่องเล่ามันก็จะเป็นว่ามันถูกพัฒนาจากพิมพ์เขียวฮาร์เลย์
ถามพี่จุ้ยก่อนมานะว่าอยากให้พี่จุ้ยเล่าพี่จุ้ยแกบอกว่าไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่แต่ขนาดไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่นะเก็บรายละเอียดเยอะมากหนังสือเกี่ยวกับ
ครับ <laughs>
Rikuo ทั้งนั้นเลยนี่คือ part list เลยนะของ Rikuo แต่ละรุ่นนะ
พอมีโอกาสได้เดินทางไปญี่ปุ่นก็จะได้จากเพื่อนๆรู้ว่าเราชอบเราสนใจ
อืม อืมเพื่อนๆที่เรารู้ว่า เราชอบก็เลยมาที่คำถามว่าเพราะอยู่ดีๆยังไงพี่ถึงมาสนใจ Rikuo มันเพราะไอ้จากคันแรกมันได้มายังไงพี่
อืม ครับจริงๆแล้วคันแรกเนี่ยมันได้มาโดยบังเอิญข้อมูลน้อยมากพี่เมื่อก่อน
อืม
Google อะไรก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ฮะฮะครับ
อ่ะยังไม่มีสมัยนั้น แล้วก็เก็บมาคือได้รถมาแล้วก็เลยเก็บก็เลยสนใจเอ๊ะมันคืออะไรว่ารถอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ฮะครับพี่ครับฮะ
อ่าแล้วก็เลยเริ่มชอบ
ครับสุดท้ายที่เริ่มตัดสินใจเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าอยากจะมีโปรเจกต์ของตัวเองสักโปรเจกต์หนึ่งจะบอกว่าเป็นนักสะสมก็ว่าได้พี่ของผมเองเนี่ยก็พยายามเหมือนความตั้งใจว่าจะสะสมให้มันครบโมเดลส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบรถมอเตอร์ไซค์เก่าเรื่องอะไหล่เรื่อง part เองเนี่ยเขาไม่มีทำ reproduct มารองรับมันก็เลยรู้สึกท้าทายดี
แล้วมันอะไรมันใส่กันได้ไหมพี่
เออละไม้คล้ายเคียงครับพี่
แต่ว่ามันไม่เหมือนฮาร์เลย์เป๊ะ
ไม่เหมือนครับทุกอย่างเนี่ยมันก็สายการผลิตมันมันแตกต่างเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเขาบอกว่าญี่ปุ่นเอามาพัฒนาก็จะมีเรื่องบอกว่าอะไรดีกว่าอะไรด้อยกว่าส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นทุกอย่างที่เขาตั้งใจคิดมาเนี่ย
แตกต่าง มันดีอยู่แล้ว
ครับอยู่ที่เราเข้าใจเขามากแค่ไหน ก็
แล้วได้ข่าวบางคันที่ไปได้ที่ญี่ปุ่นด้วย
ส่วนใหญ่มันเหมือนเรื่องราวมันพาไปพี่พอดีก็ จะเป็นจังหวะความโชคดีที่มีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยพี่ก็ตั้งใจไปไปหาเพื่อนแล้วก็เป็นความโชคดีของเราด้วย
ไปหาเพื่อนแต่ไปเจอรถ
อ่าครับพี่
เสื้อนี่ยังเป็น Rikuo เลยนะเอ้มีประวัติไหมเนี่ยเสื้อตัวนี้เนี่ย
<laughs> มีครับพี่ฮะฮะครับพอดีได้ได้ได้มีโอกาสเจอนักสะสมที่ญี่ปุ่นพอพอดีว่ารู้จักกันใน
ยังไง อีกท่านหนึ่ง
Facebook ได้มีโอกาสคุยพูดคุยแล้วเราก็บอกงานเราไปก็เลยได้เป็นของฝาก
เป็นของฝากมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ครับฮะครับอันนี้น่าจะตัวเดียวในบ้านเรานะพี่
อ่า ได้ น่าจะตัวเดียวแหละไม่มีแน่นอน
<laughs> ครับพี่
Rikuo เนี่ยพี่เฉพาะพี่จุ้ยเนี่ยหกเจ็ดคันเนี่ยพี่ว่าเมืองไทยมีกี่คัน
ผมว่าสิบกว่าคันครับพี่
แต่แล้วทั้งหมดโมเดลของ Rikuo เนี่ยมันมีกี่โมเดลพี่รู้ไหม
ถ้าให้ไล่คลาสเนี่ยเฉพาะโมโมเดลที่เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบทำมาเนี่ยสี่โมเดลครับพี่
ประมาณ มีสิบสองแรงด้วย
สิบสองมีครับพี่สิบสองก็อย่างน้อยก็สองโมเดลครับพี่ฮะ
สองโมเดลแล้วก็มีรถอื่นที่ไม่ใช่เจ็ดแรงสิบสองแรงด้วยไหม Rikuo
มีพี่สมัยนั้นฮาร์เลย์หรือว่าเยอรมันเนี่ยเราก็คิดถึง บี เอ็ม ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยก็สูบตั้งใช้เพลาหลังสไลด์ก็เหมือนกับ
หลังสไลด์
ถ้าภาพนึกก็ให้ไปนึกถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
แสดงว่า Rikuo ก็มีตัวใช้เพลา
มีฮะแต่ว่ามันก็เป็น rare item เหมือนกันไม่มีโอกาสได้เจอได้เห็นแต่รูป
อย่าให้กูได้เจอประมาณนี้
ครับฮะ
ถ้าเจอนี่สอยแน่
โปรเจกต์ก็เลยว่าอยากจะมาไล่ตัวที่เป็นเราชอบรถ V-twin อยู่แล้วด้วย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 เป็นทุนที่มาจาก
อ่า อ่า
Harley Davidson ครับผม
มาจากถ้าเจอ V-twin คือคว้าไปก่อน
ครับ
มันก็คงไม่ได้หาง่ายๆนะบางทีแล้วแล้วไอตัวคันแรกนี่ได้จากเมืองไทยหรือได้จากญี่ปุ่นคันแรก
ได้จากญี่ปุ่นพี่ฮะ
ทุกแสดงว่าทุกคันนี้ได้จากญี่ปุ่นหมดเลยป่ะพี่
อ่าโดยส่วนใหญ่
พี่ได้มาเนี่ยหมายถึงว่ามันมาสภาพนี้หรือว่าพี่ต้องมาเก็บรีวิวอะไร
ตัวผมเองเนี่ยในการรีวิวจะน้อยมากผมเองก็ก็จะไปให้ความสำคัญกับการใช้งานของเครื่องยนต์เกียร์คลัตช์จริงๆแล้วถ้าเราสามารถทำได้เราจะให้มันอยากจะสภาพคงเดิมไว้
น้อยมาก สภาพคงเดิมให้มากที่สุด
ให้มากที่สุด มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ผมสักหนึ่งเรื่อง
มาเรื่องอะไรพี่
อยากให้ให้ให้พี่มิมดู หนังสือเล่มนี้หน่อย
อ่า
ช่วงที่มีผมมีมีโอกาสเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยพี่
อ่าอ่า
เราเองก็อยากจะไปสอบถามว่ามันมีโมเดลเนี้ยซึ่งผมอ่ะไม่เคยเจอ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ในญี่ปุ่นเนี่ยยังมีไหม
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นตัวต้นแบบขึ้นมาตัว prototype เนี่ยไม่ได้ถูกผลิตขึ้นด้วย
อืม
ทางการตลาดหรือเศรษฐกิจอะไรในยุคนั้นนะมันเลยกลายเป็นว่าผลิตตัว
อ่าประมาณนั้น
prototype มีแค่คันเดียวในโลกแล้วแล้วตอนนี้รถรถอยู่ที่ museum ที่ญี่ปุ่นครั้งหน้าต่อไปผมบอกกับตัวเองเลยว่าอย่างน้อยผมจะไปขอถ่ายรูป แล้วก็ผมถือหนังสือเล่มนี้ไปจากเมืองไทยเขาก็บอกว่าเนี่ยคนในรูปเนี่ยคือเขาเอง
เอาเหรออ๋อเล่มนี้เลยนะนี่เลยไหม
ครับพี่ ครับ ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่เขาแล้วก็ให้ให้ขอขอลายเซ็นเขาเนี่ยฮะผมอ่ะโชคดีมากบุคคลท่านเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ระดับต้นๆในญี่ปุ่นที่ที่ว่าคนคนในญี่ปุ่นต้องรู้จักและและแกก็ให้หนังสือผมมาสามเล่มสี่เล่มเนี่ยชื่อคุณคูโบเดล่าฮิโรชินะมันเป็นความประทับใจ
กับเขาอ่า รับต้นต้นอือฮึ ความประทับใจว่าเออได้ได้เจอนะ
ครับฮะพี่มิมครับฮะ
โอ้ดีดีดี ทีนี้เรื่องรถเนี่ยตอนนี้พี่จุ้ยสะสมมีขี่ได้ทุกคันไหม
ขี่ได้ทุกคันครับพี่ตัวนี้จอดนานน้ำมันอาจจะมีบูด
น้ำมันมีบูดน้ำมันอะไร
อะไรเงี้ยแบตเตอรี่อะไรเงี้ยพี่ฮะฮะ
แล้วเคยเคยเคยเอาไปขี่แบบทางไกลๆที่ไหนไหม
มีไปจอยกับเพื่อนๆครั้งหนึ่งครับเสื้อเหล็กไทยแลนด์ปุ๊นๆนะพี่ฮะ
อ๋องานเส้นเหล็กที่ครั้งแรกตอนที่ทะเลนะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อ๋อเอาลิโก้ไป
ใช่ครับพี่
ไม่มีกินข้าวลิงนะ
ไม่มีไม่มีพี่
โอ้ระดับเจสซี่จุ้ยแล้วนะ
แล้วก็มีอีกครั้งก็น่าจะเป็นไปจอยกับเพื่อนๆงานแร็กที่นครชัยศรี
นี่นะครับวันนี้เราก็ได้เจอตัวจริงเนี่ยจริงผมว่านะหกเจ็ดคันเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่เบอร์ต้นๆเมืองไทยแล้วน่าจะในเอเชียนี่ไม่น้อยหน้าเลยนะ
ก็จริงๆก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นพี่เราให้ความสนใจมันเป็นความโชคดีแล้วเราก็รักเขาเขาก็อาจจะจะเลือกเราอะไรอย่างเงี้ย
คนพอสนใจนะมันก็จะมีแรงดึงดูดเราเข้าไปและเขามา
ครับพี่ ครับพี่
วันนี้พี่จุ้ยก็เลยได้มีโอกาสครอบครองตัว Rikuo ซึ่งเป็นรถที่บอกเลยว่าหายากมากๆครับวันนี้ขอขอบคุณพี่จุ้ยมากๆครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณพี่วิมเช่นกันพี่ครับดีใจได้ได้ครับพี่ฮะฮะครับผมครับครับ
ขอบคุณครับที่ได้ความรู้อ่าริคุโอ ผมได้เจอตัวเป็นเป็นครั้งแรกกันนี่ครั้งนี้แหละ
ครับฮะ
ต้องขอบคุณพี่โรดด้วยเนาะขอบคุณพี่โรดร้อยแก้วที่ให้สถานที่แล้วก็ให้พี่จุ้ยได้มีโอกาสทำร้านอย่างที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ตลาดรถไฟแล้วก็มาเที่ยวกันที่ตลาดรถไฟแล้วก็มาเจอร้านเจสซี่จุ้ย
ครับพี่ไพโรจน์ร้อยแก้วครับฮะครับพี่ครับผมฮะ ครับ
Motorcycle Club ซึ่งจะเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มเร็วๆนี้
ครับผมฮะ ครับพี่ฮะครับผม
อ่าโอเคเจอกันครับ
มามาช่วยกันด้วยนะพี่นะ
แน่นอนมาแน่นอนนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าผมขี่เมาไม่ไหวฝากรถไว้นี่เลยนะ
ครับพี่ครับ จอดไว้นี่เลย <laughs>
โอเค